สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องนุ่ยสาวลาวอีกแล้วพี่น้อง มาพบพ้อกันในคลิป กินส้ม แต่ว่าแม่น้องนุ่ยบ่ได้กินดอกพี่น้อง มีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นกิน หลายคนกินส้มหมากม่วง อันแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย เบิดไปแล้วยกหนึ่ง มาในยกที่สองว่าซั่น
รถไปยังนี่แม่เอ้ย
<laughs> ขี่จนเบิดน้ำมันบ่รถ
มาแต่ไส
ยกที่สอง ซอยถาผู้ไปก้อยแจ่ว
ไปบอกว่ามาละ
ขี่ไปแล้วมันเบิดติเนาะ
ยังรอถาไปก้อยแจ่วใหม่พี่น้องเอ้ย เป็นอะไรปะ แซ่บบ่ แซ่บว่าซั่น กินเบิดถ้วยหนึ่งไปแล้ว แจ่ว
นี่แน่ เออ มากินนำแน่
ยังไปก้อยแจ่วพี่น้อง
งัวแต่งัวสิ
งัวสิชนหัวเพิ่นอยู่ดอก
หลายคนคูณแล้วก็บ่เป็นถาได้เนาะ จับแถวก็บ่ถืก
หลายเกิน
หลายเกิน หลายเกิน ว่าจับแถวก็บ่ถืก ใส่เสื้อก็สุด เอาแต่ผู้อยากใส่มันลงบ่งาม
ทานใช่เลย สุก่อนก็บ่มีหัวผักบัว
มาแล้ว
มี บัดนี้ แล้วมันบ่ทันมันก็มี
ยกที่สอง เมื่อกี้นี่บ่หำ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว ว่าสิมาถ่ายเอาคำมะม่วงคำใหญ่อยู่ว่ะ
เออ
ผัดคือหย่าไว้แท้
บ่แซ่บแบบสูตรสองว่ะ สูตรหนึ่งว่ะ
บ่แซ่บยังมันก้อยลำอยู่นะ
สูตรที่สองพี่น้องเอ้ยนี่ มาแล้วบัด
เออ มาเลย
สูตรที่หนึ่งน่ะแซ่บว่าซั่น ข้าวเดียวเบิด
จ้า
สูตรแรกแซ่บเนาะ
คือน้ำตาลไปนะ นี่
น้ำตาลน้ำปลา
บ่ได้ ภาษีใส่น้ำปลา สูตรแรกให้หมดใส่น้ำปลา
แล้วมันจาง
น้ำตาลไม่ใส่
ลูกสาวกันเลย ตบมือลายบ่ลูก
แดนแดนลุย
แดนกระ
ตัวกินสูตรแรกบ่ได้สมจังนี้
แซ่บเลย
หวานลงเลยด้วย เดือนบ่ทันเปื่อยบ่นี่ ล้นดู แกงบ่มีเห็น
สูตรแรกคือว่าน้ำมันออกสีแดง
แต่ปลาแดกน้อยหมดเลย
นี่อย่าใส่
กะต้าหอยนะ
กะตาหอยได้ใส่ตัวกะสะได้กะสะได้ใส่เลย อยู่หม้อพุ้น อยู่หม้อ อยู่พาพุ้น
กินเลยได้นี่
บ่แม่น ฮะ บ่แม่น แต่ว่าไอ้นางเอาลงมาแต่ทางนี้
กินนะน่ากิน
ถามอีนางพี่แหละ
นางกูกินได้ได้นะมึงนี่
บ่ปูมาคุยแม่บาดนี่
กินมาน้ำสางหน่อย กินบ่น้ำสางหน่อยซะหอย
กินเองนะ
เออเออซาหอยหั่นแหละมันบ่จักว่า ไอ้ปากตัว
โอ้ยเอ้ยมันจะสิ้นเลย
พอพอ
เอื้อยแม่วะ
กินกับเกลือนเฮ้ย
อ้ายพ่อใหญ่
มันบ่จัก
อืม
สวัสดีพี่น้องมาเด้อมากินหมะม่วงนำกัน
หวานพวกอีกแล้วคนเนี้ย
เต็มหลายจอย กินส้มกินส้มหมากม่วง
โอ้ยแดน ฮัลโหลแม่บักโอเล่วันนี้นะ เอาไปลูกต้มบ่
สด
บวชแล้วลิ
นี่
ครับ
เออ
เอากับไผกับเมียบ่
อืม
กับเมียเนาะ
เราก็เป็นสันนี้แล้วบ่เคยคัดจักเถื่อจ้ะ
หวยนะคุณนุกสิ
จะหน่อยก็110แล้ว
ไอฮิป
นั่งข้าง
บ่
บ่เมียละ
เมีย เมียลูกผัว
ผู้หญิงไรหัวอะไร
นี่เป็นเมียกูเบิ่งแล้ว
นี่เป็นผัว
โอ้โห เออเห็น
อย่าพูดผมไปทำแล้ว
น้องข้าวเออเพื่อทวีว่าเออ
ยิ้มเป็นเมียบักอันเป็นผัว
อืม
เยอะเยอะโอบโอบโอบบัก
อืม
ลงไปหลอลงมาเลย
กินคำใหญ่ๆวิโซ่พี่น้องเบิ่งดู
อืม
ให้พี่น้องอยากนั่นนี่
ตักครับเนี่ยว่าอ้าใส่รวดอ้าใส่กล้อง
น่า
ใส่กล่อง
ขี่ติดแหละนี่ น่านบอกว่าให้เฮ็ด
ส่งไปแหละ
ขี่ขี่ยังโง่มาเหยียบ
และ มานั่งเองเอง ไปมานั่งของเรา
ไม่นานแล้วพี่
เอาใส่
เปิดหน้ากล้องใส่รถ
ที่ห้านะยืมบัตรยังหมดแทนอยู่
ใคร
หมูเคยยืมเขา เอาดู ให้นอนเนี่ย เพราะว่าโบนอนกับไปนั่งเนี่ยมานั่งเป้ควงไว้อยู่
คนมีตัดน่ะแดกเขาได้ไง
ฟังเพลงไหนฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลบอ ฮัลโหล
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ
ฮัลโหล เสือมีธงอีก
อ่าใส่ในนี้พี่เนี่ยของแซ่บของแซ่บไปสิ
เลียมือ
เยี่ยมมืออีก
ดูนี่โอ้
แซ่บเนาะ
ดูแล้วก็บอกโอ้ยลืมตัดเล็บไป
ดูล่าง
เป็นกับกาดอยู่
กับปลาร้า
จำมาได้มันหัวจำ
ลุงกินบ่น้ำสั่งเนาะ
มันบ่หัวได้ จำหัวใจมันนะมันหัวนะ จำคอมันนี่นะนี่ฮะ จ้ำหัวมันจ้ำปากมันเลย
ไอ้นิก
จ้ำตีนมันน่ะ มันก็ฮ้อง จ้ำท้องมันก็เฮ็ด น่ะ มันตดแล้ว
ไอ้นิก ไอ้นิก
บ่ยังออกได้ มันเจ็บ
ไอ้นิก กินบ่น้ำสร้างน้อย
เอาไปให้แม่ไปหามากินเด้
น้ำสร้างน้อย บ่ยังบอกไปให้แม่
จักแล้ว
ใครคือบ่
มาเอาดิ มาเอาดิ
เป็นประสาทได้หรอ
บอด เอานุ่ยอะ มาอีก มาเจ็บผมมาอีกแล้ว มีได้ มีได้
เพลงเป็นผู้เฒ่าซ้ำหำ
มีได้
ไอ้นิก
นั่นแหละ กูบอกขี่ ขี่ มันจะมาเตะเอา
ใส่นี่ แบบนี้นะ
โอ้ย กูบอกบ่ให้ไปเตะ ไปเตะ ขี่ ขี่ มันจะมาเตะ
มาเดซ่าคือบ่เมือเนาะ
ใส่บ้านไม่เสียไทย
อย่าคือลูกประกาศเว้ย ลูกประกาศบ่วะ
ไอ้นิก ไอ้นิก เจ้าลองไปขอเด้อ อบ อบมาคำหนึ่ง
บ่ได้ซ้ำไปดูนี่นะ บ่ได้เหยาะ บ่ได้ใกล้
ไอ้นิก
บ้านน้องเตะบ่จักเนาะ บ้านเฮือนตาคงมันคือว่าเห็นอยู่
เช็ดออก เออ เช็ด
ไอ้นิก ไอ้นิกเจ้า
ไปหอบจีบนเจ้า
ไอ้นิก ลองไปขอเด้อเพลงมันอบ อบ น้ำใส ลองสาวแพ้
เออ
มันมักหยอกได้มาก่อน
มาสินี่บ่ อบ อบประกัน
มาเหยียบขี้เด้อ เด้อ ขี้เด้อ ขี้นี่จะมาใกล้ ขี้
มันยังคุยเอาคุยเอาอยู่เปล่า
ขี้ ขี้
พอแล้วนะ มันหวานแล้ว
เขาเอาออกแซ่บเลยยังจะมาโถ
พี่น้อง
แซ่บเลย
แซ่บติ ปลาแดกแซ่บมันก็แซ่บ
เดี๋ยว
ตำบักหุ่งก็คือสิแซ่บเอาบ่
ปลาแดกกินส้มมันจะมีกุ้งมีซิว นี่ก็มีกุ้งมีซิวก็มีปลาขาวม้วนน้อย
กินส้มปลาแดกใหม่บ่ หรือปลาแดกตวงกินส้มนะ
มันเอามันเอามาโผล่เลย
มันเข้มข้น
แบบ
มาฟังแน่ ฮัลโหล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 เขาหูดู
แซ่บบ่ แซ่บ
แขบบ่
กลัวจะตายนะ
คือออกไว้แท้
มีน้อย กูจกมือว่าข้างหึงใส่หัว
ทอย่อยออกไปเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อยพี่น้องเอ้ย
ไปกินน้ำมา
กินน้ำบ่
อิ่มแล้วเว้ย
ถ้วยที่สองก็ยังแซ่บ ปลาแดกแซ่บพี่น้องเอ้ย
แต่ยังน้อยเนี่ยคือดวง
ปลาแดกซื้อเอาอะ แบบมันมีอยู่ในกวดเด้ กวดหนึ่ง แล้วก็ในถุงยางถุงหนึ่ง เป็นสูตรหั่นเด้ แล้วมาผสมใส่กัน
ปลาแดกเวียดได้นะคะ
อันนั้นได้ แม่นบ่จัก แล้วมาถอกผสมใส่กัน
เชฟ
ซื้อมามื้อ
ชุดละ 10,000 คือว่า
13 เออ 13,000 โตเป็นกวดน่ะเจ็ด โตเป็นถุงน่ะห้า
12
12 เนาะ
เชฟเบิ่ง
อย่าเฮ็ดกับมัน โอ้ย
ไป
ไปเลย
12 สูตรเป็นสูตร 12,000
เมือเฮือนไปเฮือนมัน
อุ้ย เฮ้ย ตื่นเด้ ยังเด้
เฮาสิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไป ขอขอบอกขอบใจ พ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์
นี่นะ มาใส่ลูกกุ้งดีกว่านี่
เลยยาวกว่าปลา